สวัสดีจ้า นี่ก็สิมาต้มยำขาหมูจ้า ทอดแล้วจ้า ต้มยำขากิ ทอดแล้วเรียบร้อย นี่ก็จะเอาไปต้มจ้า ค่ะ ไปต้มกันเลยจ้า ใส่เครื่องปรุงลงไปจ้า เป็นข่า ข่าแช่แข็ง ตะไคร้แช่แข็ง ใบมะกรูดแห้ง แล้วก็พริกจ้ะ ใส่ลงไปเลย รอเดือดจ้า บ่ต้องรอเดือดจ้ะ ใส่เกลือไปเลยจ้ะ นี่ เราก็ต้องรอเดือดอีกจ้ะ ใส่น้ำปลาไปเลยจ้ะ เราก็ต้องรอเดือดจ้ะ ใส่ผงนัวลงไปเลยจ้ะ อยากแซ่บหลายก็ใส่หลายจ้ะ เราบ่ต้องคนจ้ะ รอมันเดือดจ้า ให้มันเดือดเองจ้ะ ไม่ต้องไปคนเลยจ้ะ ไม่ต้องไปจับไปต้องเลย เดี๋ยวเดือดเขาก็คนเองจ้า แล้วจ้า เดือดสนุกสนานเลย เดือดอย่างม่วนงามหลาย เดือดพล่านพล่านละคนก่อนจักหน่อย เบิ่งหนังดิ ปล่อยเพิ่นเดือด เอาบักนัดใส่ แต่มันได้เดือดเปื่อย ใส่บักนัดลงไป มาจ้าพี่น้อง กินต้มยำตีนหมู นี่จ้ะ เปื่อยๆ เลยจ้ะ แซ่บๆ เลยจ้า นี่จ้ะ กินกันเลยจ้า ใส่พริกผงจักเล็กน้อย โรยพริกผงจ้ะ แซ่บๆจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง กินข้าวกัน ต้มขาจิ แล้วก็อันนี้ค่ะ ลาบคอหมูน้ำตก ไม่ใช่ว่าอันนี้ร้อน มันร้อน ลาบหมูนี่อร่อยนะจอนลาบคอหมู
Yeah.
ลาบหมูน้ำตก ไม่ได้กินนานแล้วเนาะ No eat long time. ผักติ้ว หอมหอมตอนกินตีนหมูปะอยู่กินน้ำซุปไหม
Maybe. So there's the sun.
I like it. จอนไม่ชอบแดดแต่เราชอบแดด ว่าจะสดน้ำห้อนเลยเย็นก่อนเลย
This isn't หมูกรอบ is it?
อืม ร้อน เปรี้ยว
Is that lemon?
น่ะเปรี้ยว
Oh. Oh. Holy mackerel. Ah.
ต้องจะเอิ้นผักติ้วบอกมันเปรี้ยว
I thought it was spinach.
I don't know call Thai word. เปรี้ยว same มะขาม รีบมะขาม
Yeah.
ร้อน ร้อน กันนี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ